กล้อง LK รุ่น K ศูนย์ เก้า กล้องติดรถยนต์คุณภาพสูง ผลิตด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมคงทน ลวดลายทันสมัย ที่สามารถบันทึกภาพวิดีโอได้ในระดับ Full เอช ดี ให้ภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ใช้เซ็นเซอร์คุณภาพสูง ซึ่งจะช่วยในการบันทึกภาพในเวลากลางคืน และในที่ที่มีแสงน้อย ให้มีความสว่างยิ่งขึ้น และยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล ไอ พี เอส ขนาด สี่จุดศูนย์ นิ้ว ความคมชัดกล้องหน้าระดับ Full เอช ดี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พิกเซล กล้องหน้าให้ภาพมุมมองกว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา กล้องหลังให้ความคมชัดถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล มาพร้อมกับกล้องมุมมองภาพกว้างถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา เลนส์หกชั้นภายใน การบันทึกภาพเป็นแบบวนลูป เมื่อหน่วยความจำเต็ม กล้องจะลบไฟล์เก่าเอง และเริ่มต้นบันทึกภาพต่อเนื่องโดยอัตโนมัติ และยังมาพร้อมกับอีกหลากหลายโหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดจับแรงสั่นสะเทือน โหมดปรับความสว่างอัตโนมัติในที่มืด โหมดจับภาพกลางคืน โหมด G Sensor ล็อกไฟล์อัตโนมัติ เมื่อมีเหตุการณ์ชนหรือว่ากระแทกอย่างรุนแรง ใช้ Memory Card ในการเก็บข้อมูล สามารถรองรับได้สูงสุดถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ และนอกจากนี้กล้องหลังยังรองรับต่อเป็นกล้องถอยได้อีกด้วย มีเส้นบอกระยะสายตา มาพร้อมกับสายยาว เจ็ดจุดห้า เมตร และยังมาพร้อมกับภาษาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาอื่นๆ และที่สำคัญแบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมโพลิเมอร์ ความจุอยู่ที่ สามร้อย แอมป์ สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ จะประกอบไปด้วยกล้องหน้า ตัวยึดกล้องหน้า สายชาร์จหรืออะแดปเตอร์ กล้องหลัง รุ่นนี้สามารถต่อเป็นกล้องถอยได้ด้วยนะคะ วิธีการติดตั้งนะคะ เราก็จะนำสายทั้งหมดนะคะ ต่อเข้าด้วยกัน และทำการใส่ Memory Card ลงไปนะคะ ซึ่งช่องใส่ Memory Card จะอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะคะ จากนั้นเครื่องก็จะเริ่มทำงานและเริ่มต้นบันทึกคลิปวิดีโอโดยอัตโนมัติ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ และวิธีการตั้งค่าแบบพื้นฐานกันค่ะ โดยเริ่มกันที่หน้าแรกนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความละเอียดนะคะ หรือว่าจะเป็นเวลาและวันที่นะคะ รวมถึงโหมดต่างๆ เป็นต้นค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะควบคุมโดยปุ่มกดค่ะ ซึ่งปุ่มกดจะอยู่ด้านขวามือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละปุ่มใช้งานยังไงบ้าง เริ่มกันที่ปุ่มแรกนะคะ จะเป็นปุ่มโหมดหรือว่าปุ่ม เอ็ม นะคะ ท่านสามารถใช้เพื่อเปลี่ยนโหมดต่างๆได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น จากโหมดวิดีโอเป็นโหมดถ่ายภาพนะคะ รวมถึงการดูภาพดูคลิปย้อนหลังค่ะ ถัดไปค่ะจะเป็นปุ่มลูกศรขึ้นนะคะ และต่อด้วยปุ่มตกลงหรือปุ่มปิดเครื่อง ถัดไปค่ะจะเป็นปุ่มลูกศรลงนะคะ ปุ่มล่างสุดนะคะจะเป็นปุ่มอื่นๆค่ะ ซึ่งปุ่มนี้นะคะสามารถเข้าสู่ฟังก์ชันการตั้งค่าได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันเลย ไม่ว่าเราจะทำการตั้งค่าหรือว่าเปลี่ยนโหมดต่างๆนะคะ ให้ให้เราทำการหยุดบันทึกคลิปวิดีโอก่อนนะคะ โดยเราจะกดไปที่ปุ่มโอเคค่ะ ก็คือปุ่มที่สามนะคะ กดหนึ่งครั้งนะคะ คลิปจะถูกหยุดการบันทึกชั่วคราว และเริ่มต้นกันที่ปุ่มโหมดนะคะ กดหนึ่งครั้งค่ะ จะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะคะ สังเกตด้านบนซ้ายมือนะคะ ตอนนี้จะเป็นโหมดวิดีโออยู่นะคะ จะมีรูปกล้องวิดีโออยู่ค่ะ พอเรากดปุ่มโหมดปุ๊บนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นโหมดถ่ายภาพค่ะ และถ้าหากว่าเราต้องการถ่ายภาพนะคะ สามารถกดปุ่มโอเคได้เลยค่ะ เวลาถ่ายภาพนะคะ ก็จะมีเสียงของชัตเตอร์นะคะ กดอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะเป็นภาพที่เราได้ทำการถ่ายไว้นะคะ สามารถเลื่อนดูภาพดูคลิปได้เลยนะคะ โดยการใช้ลูกศรซ้ายลูกศรขวานะคะ ถ้าต้องการเล่นคลิปให้กดปุ่มโอเคค่ะ และถ้าหากว่าเราต้องการลบนะคะ ไปที่ปุ่มอื่นๆนะคะ ปุ่มสุดท้ายล่างสุดเลยนะคะ ก็จะมีสามคำสั่งให้เลือกว่าเราต้องการลบล็อกไฟล์หรือว่าเป็นสไลด์โชว์นะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการลบให้กดโอเคนะคะ นี่ค่ะ เราก็สามารถยืนยันได้เลยนะคะ คลิปที่เราได้ทำการลบก็จะหายไปค่ะ และถ้าหากว่าเราต้องการกลับสู่หน้าหลักให้กดปุ่มโหมดอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาดูปุ่มลูกศรหรือว่าปุ่มที่สองกันบ้างนะคะ กดหนึ่งครั้งค่ะ จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองภาพนะคะ ซึ่งจะสามารถเปลี่ยนเป็นจอแบ่งแบบนี้ได้เลย ระหว่างกล้องหน้าและกล้องหลังนะคะ กดอีกหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะเป็นภาพจากกล้องหน้านะคะ เต็มๆเลยแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นภาพจากกล้องหลัง ส่วนอันนี้จะเป็นภาพแบบ pop-up นะคะ ท่านสามารถเลือกได้เลยค่ะ ถัดไปค่ะจะเป็นปุ่มโอเค หรือว่าปุ่มปิดเครื่องนะคะ กดหนึ่งครั้งจะเป็นการบันทึกวิดีโอนะคะ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นการหยุดการบันทึกวิดีโอชั่วคราวค่ะ และถ้าหากว่าเรากดค้างประมาณ สองถึงสาม วินาทีนะคะ จะเป็นการปิดเครื่องค่ะ ถ้าต้องการเปิดเครื่องก็ให้กดค้างประมาณ สองถึงสาม วินาทีค่ะ มาดูปุ่มสุดท้ายนะคะ ปุ่มสามขีดหรือว่าปุ่มอื่นๆนะคะ กดเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นการตั้งค่านะคะ ซึ่งก็จะเจอกับความละเอียด โดยเราสามารถกำหนดค่าได้นะคะ ว่าเราต้องการความคมชัดที่เท่าไหร่ บันทึกวิดีโอหน้าหลังนะคะ ถัดไปค่ะจะเป็นการตั้งระยะเวลาของคลิปนะคะ และก็ยังมีโหมดต่างๆอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด ดับเบิลยู ดี อาร์ การชดเชยแสง การตรวจจับความเคลื่อนไหว การบันทึกเสียงภายในห้องโดยสารนะคะ สามารถกดเปิดได้เลยค่ะ การแสดงวันที่และเวลาในคลิปในรูปนะคะ โหมด G Sensor เมื่อและถัดไปค่ะ ก็จะเป็น Parking Mode นะคะ การเตือนออกนอกเลน และถัดไปค่ะ เราจะมาดูการตั้งค่ากล้องกันต่อนะคะ กดไปที่ปุ่ม สาม ขีดนะคะ หนึ่ง ครั้งค่ะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนนะคะ จากการตั้งค่ามีเดียมาการตั้งค่ากล้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการพักหน้าจอเมื่อไม่ได้มีการใช้งานนะคะ สามารถเซตเวลาได้เลยค่ะ อันนี้เราจะเลือกไว้ที่ สอง นาทีค่ะ การปิดเครื่องอัตโนมัติ ความถี่แหล่งกำเนิดแสง เสียงปุ่มกดนะคะ ถ้าไม่ต้องการให้มีเสียงกดปิดได้เลยค่ะ การตั้งค่าภาษานะคะ รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เวลาและวันที่นะคะสำคัญมากเลยค่ะสำหรับการใช้งานครั้งแรกนะคะ เราจำเป็นที่ต้องทำการเซตวันเวลาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้กดโอเคไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กดกลับได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแฟลชนะคะ การ format memory card ค่ะสำหรับการใช้งานครั้งแรกเราจำเป็นที่ต้องมา format memory card ก่อนนะคะ กดยืนยันได้เลย แล้วก็จะเป็นการตั้งค่าจากโรงงานนะคะ สุดท้ายค่ะก็จะเป็นเวอร์ชั่นของตัวกล้อง